ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวธนาคารไทยพาณิชย์จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริโดยมีท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวทยะรองราชเลขาธิการเป็นประธานเปิดงานพร้อมคณะนิทรรศการปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำรินำเสนอพระราชดำริและพระราชกรณียกิจที่ยิ่งใหญ่แก่ปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะโครงการฝนหลวงเพื่อแก้ปัญหาความแห้งแล้งกันดารผู้เข้าชมนิทรรศการจะได้ร่วมเทิดพระเกียรติและได้รับสาระความรู้จากสื่อมัลติมีเดียต่างๆในรูปแบบ interactive ขอเชิญชมนิทรรศการได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ พิพิธภัณฑ์ธนาคารไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ สำนักงานใหญ่ เปิดให้เข้าชมทุกวันเว้นวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 เจ็ด